คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆเรามาดูผลหวยฮานอยวันนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆเราปังสุดๆเลยนะคะงวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสี่นะคะเพื่อนๆผลพิเศษนะคะออก หกหกห้านะคะเพื่อนๆแล้วก็สองห้าค่ะเพื่อนๆต้อมให้เด่นเลขห้ากับเลขสองนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลขห้าและรูดเลขสองก็เข้าทั้งสองแบบเลยนะคะแล้วก็เราเข้าตัวกลับค่ะ ต้อมให้ห้าสองนะคะเพื่อนๆเราเข้าตัวกลับเนาะแล้วหกห้าเราก็เข้าตัวกลับค่ะเพื่อนๆเลขที่ต้อมชอบก็คือห้าหกนะคะเพื่อนๆเราเข้าตัวกลับค่ะเราปังสุดๆเลยนะคะ ส่วนปกตินะคะเพื่อนๆปกติออกหกศูนย์เจ็ดเนาะแล้วก็ หกศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่ศูนย์นะคะเพื่อนๆอันนี้เราไม่เข้านะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆศูนย์เจ็ดและสี่ศูนย์ไปเข้าฮานอยสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ตามสูตรวัดดวงก็ปังเหมือนกันนะคะเพื่อนๆส่วน วี ไอ พี นะคะ หนึ่งห้าสองค่ะเลขเก่าค่ะเพื่อนๆเลขพิเศษกลับมาออก วี ไอ พี เป็นแบบนี้ประจำนะคะเพื่อนๆสังเกตนะคะ อาจจะเป็นสองวันติดกันแล้วก็เว้นไปอีกหนึ่งวันหรือว่าเว้นไปสักสามวันแล้วก็จะมีมาอีกนะคะเพื่อนๆเราต้องตามปกติ หรือว่าตามพิเศษก็ได้นะคะ วี ไอ พี เราต้องตามค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆสองห้าแล้วก็ห้าสองนะคะ ส่วนล่างนะคะเพื่อนๆห้าสี่ อันนี้เลขเมื่อวานค่ะเลขเมื่อวานออกนะคะเราถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ตามสองห้าห้าสองเราก็เข้าตรงๆเลยนะคะห้าสองเนาะแล้วก็ห้าสี่เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่วิ่งเลขห้าเนาะ วิ่งเลขห้าเราก็จะเข้านะคะ ออกห้าสี่ค่ะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อเลยนะคะ แนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ยี่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสี่นะคะเพื่อนๆฮานอยสูตรหนึ่งค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเรามาดู เลขในตารางฮานอยสูตรหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆเลขสี่ค่ะเลขเก้าเลขสองเลขหกเลขห้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆเลขเด่น เลขเด่นจะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมทุกๆครั้งนะคะเพื่อนๆเลขเด่นจะเป็นเลขหก กับเลขห้านะคะ เลขหกก็จะมีหกศูนย์นะคะเพื่อนๆ หกหนึ่ง หกสี่ค่ะ ส่วนเลขห้านะคะมีห้าสองเราตามอีกวันเนาะเห็นไหมคะว่า ฮานอยของเมื่อวานก็มาออกวันนี้นะคะเราก็ตามห้าสองอีกวันเนาะแล้วก็ ห้าหกนะคะ ห้าเก้าค่ะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลขสองค่ะ มีสองสองนะคะต้องชอบเลขเบิ้ลค่ะเพื่อนๆสองสอง สองแปดแล้วก็สองเก้านะคะส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะเพื่อนๆอันนี้ต้องชอบส่วนตัวนะคะ เลขที่ต้องชอบเนาะมี หนึ่งเจ็ดค่ะ สี่หนึ่ง ห้าห้านะคะบอกแล้วว่าฮานอยวันที่ยี่สิบสองต้องชอบเลขเบิ้ลนะคะห้าห้าตัวสุดท้ายก็คือเก้าสี่นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูด ให้แนะให้ วิ่งที่เลขหกนะคะ รูดที่เลขห้าค่ะ เพื่อนๆคะต้องเน้นย้ำแล้วก็บอกทุกๆคลิปเลยนะคะซื้อหวยเพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะเป็นชุดเด่นชุดกันแล้วก็เลขที่ต้อมชอบถ้ายังไม่ชอบนำเลขในตารางฮานอยไปจับชุดเลขสองตัวที่เพื่อนๆชอบได้นะคะเพื่อนๆต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมรวยๆเฮงๆปังๆนะคะเราจะปังกันต่อเนื่องทุกๆวันเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย